ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Pro Piece อีกแล้วนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนปั๊มเงินนะครับ ทั้งเงิน gem แล้วก็เงินเบลีเลยนะครับ ก็วิธีปั๊มของพี่ก็ไม่ใช่วิธีโกงนะครับ ก็คือการไล่เก็บกล่องนั่นเองเนาะก็ตอนนี้นะครับพี่มีเงินนะครับเบลีอยู่ 340,000นะครับ แล้วก็เงิน gem นะครับ 2,470 gem เนาะก็เพื่อนๆถามว่าทำไมพี่ปอเงิน gem เยอะจังนะฮะก็พี่ไม่ได้กดจาก shop นะก็คือพี่ไล่เก็บกล่องเอาอย่างเดียวนะฮะก็สำหรับคนที่เล่นใหม่นะก็จะเก็บกล่องเอาที่เกาะแรกใช่ไหมก็จะเห็นอยู่ว่าที่กล่องมัน drop gem แล้วก็เงินนะครับ นี่อันนี้กล่องธรรมดานะ drop 50 เบลีนะครับแล้วก็อีก1 gem นะแล้วข้างบนก็จะมีอีก3กล่องนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ เห็นปะ50 เบลีกับอีก1 gem นะ โอเค ก็วิธีการหานะครับหนึ่งเลยเราต้องมีผลปีศาจที่มันบินได้เนาะยิ่งเป็นผลแสงก็ยิ่งดีนะครับก็เกาะแรกนะครับมันจะมีแต่กล่องธรรมดารอบต่อไปพี่จะไม่วนกลับมาแล้วกันเนาะพี่เก็บให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะก็ก่อนไปเก็บนะเดี๋ยวขออธิบายเกี่ยวกับเงิน gem ก่อนละกันเนาะเงิน gem นะครับมันก็สามารถเอาไปทำการสุ่มผลนะครับแล้วก็ไป restart นะครับผมที่เกาะหินได้นะครับแล้วก็ยังสามารถเอาไปทำ awake ผลนะร่วมกับเงินเบลีได้นะครับก็ที่รู้มาก็มีอยู่3อย่างเนาะสำหรับเงิน gem นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เกาะที่พี่แนะนำที่จะไปเกาะแรกก็คือเกาะน้ำนะครับเกาะ Water Seven หรือเกาะน้ำพุนะครับ อ่ะ มาถึงแล้วนะครับก็สำหรับเกาะนี้นะกล่องมันก็จะอยู่ตามหน้าบ้านนะครับนี่ อันนี้กล่องธรรมดานะครับ อันนี้กล่องฟ้าก็จะได้เยอะหน่อยเห็นปะได้เงิน150ได้ EXP ด้วยนะครับแล้วก็ได้เจมมา2อันนะครับนี่แล้วก็ได้เจม2เจมนะสำหรับกล่องฟ้านะครับก็ให้เราวิ่งวนๆไปนะ วนไปเฉพาะหน้าบ้านนะครับนี่ เห็นปะ500 EXP 3 เจมแล้วก็เงิน150นะครับประมาณนี้สำหรับกล่องฟ้า วนๆไปเนาะสำหรับเกาะนี้นะครับก็ให้วนซ้ายแล้วก็วนมาจบที่ตรงนี้ อ่ะ ก็สำหรับเกาะต่อไปนะครับผมก็คือเกาะทรายนะครับเกาะทรายก็จะอยู่ด้านโน้นนะ อ่ะถึงแล้วนะครับก็กล่องธรรมดาก็แนะนำให้เก็บให้หมดเนาะ นี่นะครับตรงนี้ กล่องธรรมดาและนี้กล่องแดงนะจะดีกว่ากล่องฟ้านะครับจะได้ EXP นะครับได้เงิน250 EXP นะเกาะนี้ก็กล่องแดงเยอะนะครับ นี่เห็นไหม3 gem นะครับ750 EXP แล้วก็250เบลีนะครับ ตัวนี้กล่องฟ้าก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม กล่องฟ้าได้แค่2 gem นะครับ อ่ะเก็บไปนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง อ่ะที่พี่เห็นนะเกาะทรายก็มีแค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเกาะต่อไปนะครับผมก็คือเกาะอารีนานะครับ ก็ที่เกาะนี้เนาะมีกล่องฟ้าแค่3กล่องนะครับก็คือกล่องแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชึบ ได้3 gem เนาะกับ500 EXP แล้วก็150เบลีชึบชึบแล้วก็อีก2กล่องมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เก็บ เก็บ แล้วก็เกาะต่อไปนะครับพี่เรียกว่าเกาะสุสานแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีป้ายหลุมศพอยู่ข้างบนเกาะนะครับ อ่ะตรงนี้ก็สำหรับใครที่เลเวลน้อยๆก็ระวังหน่อยแล้วกันเนาะมอนมันตีแรงนะครับมอนมันเลเวล450นะครับ ก็ตรงนี้มี3กล่องเหมือนกันนะก็คือตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ชึบ อ่ะเรียบร้อย ชึบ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 แล้วก็เกาะต่อไปนะเกาะนี้ไม่มีกล่องนะครับพี่เคยไปดูแล้ว เกาะต่อไปก็คือเกาะมารินฟอร์ดนะครับไป อ่ะมาถึงแล้วนะครับบ้านนี้ไม่มีกล่องนะก็มีกล่องเกือบทุกบ้านนะครับมันจะมีแค่2หลังที่ไม่มีนะก็คือหลังนี้แล้วก็หลังตรงนี้นะครับไม่มีกล่อง อ่ะอันนี้ก็คือกล่องที่โหดที่สุดนะครับพี่เรียกมันว่ากล่องเรนโบว์แล้วกันนะหรือกล่องลุงนะครับ อย่างเงี้ยคือมันจะให้แบบ EXP เยอะมากนะครับแล้วก็เบลีเยอะมากด้วยนะครับเห็นไหม EXP 1,500 เบลี550แล้วก็อีก6 gem นะครับ ก็จุดตรงนี้นะก็ mark เอาไว้เลยนะครับก็จะเกิดประจำนะครับที่บ้านหลังนี้เนาะ แล้วก็กล่องธรรมดานะครับก็เก็บไปให้หมดนะครับชึบ ชึบ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็มีเนาะ กล่องฟ้านะครับชึบ ข้างบนนี้ก็มีกล่องธรรมดาเก็บให้หมดเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวนะครับแล้วก็บ้านสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่จะมีกล่องฟ้าตรงนี้ตรงนึงแล้วก็ใต้ต้นไม้นะครับตรงนี้นะครับ เก็บไปแล้วก็ที่ตรงนู้นด้วยนะครับบ้านใหญ่ๆนะครับจะมีกล่องแดงอยู่2กล่องนะครับ นี่กล่องแดงเก็บ แล้วก็เก็บ แล้วก็ตรงปืนใหญ่นะครับ มีอีกอันนึงนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่ากล่องทองนะ พี่เรียกว่ากล่องทองหรือกล่องเหลืองได้ไหมเรียกกล่องเหลืองแล้วกันนะครับชึบเก็บนะครับ แล้วก็หน้าบ้านแดงนะครับ ก็จะมีกล่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ชึบเป็นกล่องแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใต้ต้นไม้มี2กล่อง มีกล่องฟ้า แล้วก็กล่องแดง บ้านหลังนี้ไม่มีนะ แล้วก็ไปหลังนู้นเลยนะครับ ตรงนี้มีกล่องฟ้า2กล่องนะครับ เก็บ เก็บ หุยได้ EXP ตั้ง 24,800 เนี่ย อย่างเยอะ แล้วก็บ้านหลังนี้ มีกล่องเหลือง2กล่องนะครับ ชึบ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกาะต่อไปนะ แนะนำให้ไปเกาะน้ำแข็งนะครับ ก็สำหรับเกาะน้ำแข็งเนอะมีกล่องแดง3กล่องนะครับ ชึบ ตรงนี้กล่องแรกนะครับ เก็บ แล้วก็ตรงนี้มีกล่องนึง แล้วก็ตรงนี้มีกล่องหนึ่งนะครับ ชึบ เก็บให้หมด แล้วก็ข้างล่างมีกล่องธรรมดา2กล่องนะ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเก็บครบแล้วให้เราไปต่อที่เกาะหินนะครับ ชึบ เกาะหินก็มีกล่องฟ้าตรงนี้นะ แค่2กล่องนะครับ ก็เก็บนะครับ แล้วก็จะมีกล่องรุ้งอีกอันหนึ่งตรงนู้นเนาะ ไป ตรงนี้กล่องธรรมดา2กล่อง เก็บไปด้วย ชึบ ชึบ แล้วก็ตรงนี้กล่องรุ้ง เก็บไปนะครับ แล้วก็หลังบ้านตรงนี้มี2กล่อง ชึบ เก็บ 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 แล้วก็หน้าเกาะอีก2กล่อง ชึบ ชึบ แล้วก็ขึ้นเกาะสกายนะครับ เกาะสกายก็จะมีกล่องรุ้งอยู่2กล่องนะครับ แนะนำให้ขึ้นไปอย่างยิ่งเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เกาะสกายแนะนำให้ขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ก็กล่องเยอะมาก กล่องฟ้า2ตรงนี้นะ แล้วกล่องเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงนู้น ฐานปล่อยจรวดนะครับ มี3กล่อง กล่องฟ้า2แล้วก็กล่องเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะ ไฮไลท์เลยนะครับ บนหินนะครับ มีกล่องรุ้งนะครับ ผม2กล่องตรงนี้ ชึบ เก็บ แล้วก็เก็บนะ หมดแล้ว ชั้นบนมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ให้เดินมาตรงนี้นะ แล้วก็ พุ่งผ่านน้ำตกไป อันนี้ก็เป็นชั้นที่2นะครับ ก็จะมีกล่องฟ้า2กล่องเหลือง1นะครับ ชึบ ชึบ เก็บ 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 ตรงนี้ก็ระวังหน่อยเนาะ ใครแบบเลเวลน้อยๆก็อาจจะโดนหวดได้นะครับ เกาะนี้ไม่มีนะครับ เกาะชั้นกลางนี้นะครับ ไปเกาะล่างเลยนะครับ ชึบ นี่กล่องธรรมดานะครับ แล้วก็กล่องเหลืองอีก2กล่อง ก็ประมาณนี้สำหรับการวนเนาะ เดี๋ยวพี่จะวนแบบให้ดูไวๆแล้วกันเนาะ ก็รอบที่แล้วเราเริ่มที่เกาะน้ำพุนะ ตรงนี้ก็คือเกาะน้ำพุนะฮะ เดี๋ยวพี่จะวนแบบไวๆเลยนะ คือวนแบบ speedrun นะครับ ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าจะวนแบบไหน โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับการปั๊มตังการวนเก็บกล่องนะฮะก็ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ถ้าเราวนไวไปนะกล่องลุงมันก็จะเกิดไม่ทันนะครับเหมือนเกาะกลางเมื่อกี้เกาะกลางกล่องลุงมันเกิดไม่ทันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันนะครับที่วนไป2รอบเมื่อกี้ได้ตังค์มาเท่าไหร่นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับพี่มีเงินเบลีนะอยู่ 346,610 เบลีนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่มีอยู่ 367,610 ก็เพิ่มขึ้นมา 20,000 เบลีเนาะแล้วก็ส่วนเงินเจมนะครับก่อนหน้านี้นะพี่มีเงินเจมอยู่ 2,470 เจมนะครับแต่ตอนนี้พี่มีอยู่ 2,700 นะครับผม56 เจมก็เพิ่มขึ้นมา 286 เจมเนาะก็คือวน2รอบอะเราสามารถสุ่มผลได้5ครั้งเลยนะครั้งละ50 เจมนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างปั๊มได้ไวไหมก็ไวอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะก็ไปลองใช้กันได้นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆเนาะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วกันเนาะที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.